เจ้าวันนี้เจ้า อันนี้คือแม่จันคำแก้วมาเจ้า กลุ่มทอผ้าฝ้ายปั่นมือย้อมสีธรรมชาติบ้านนาเดาเจ้า ศูนย์เรียนรู้เนาะของแม่นี่นะจะมีการย้อมคาม ย้อมมะเขือ มีนักศึกษา นักเรียนหรือว่ากลุ่มต่างๆที่สนใจเรื่องนี้ เมื่อก่อนนี่แม่ก็เปิดให้เพิ่นมามาดูได้มาดูงานได้อะเจ้าเฮาพัฒนาสินค้ามาเรื่อยๆ ไปอบรมทางกลุ่ม อุตสาหกรรมเอ่ยพัฒนาชุมชนเอ่ยวัฒนธรรมเอ่ยอะเจ้าแล้วเฮาก็ว่าไปดูงานเฮาน่าจะเอาอย่างที่เฮาทำแล้วเฮามันก็มาพัฒนาว่าเฮาจะต้องเนี่ยสีธรรมชาติให้ได้เพราะลูกค้าเฮาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไอ้เจ้าเลยมาเป็นผ้าพันคอออกลายตามที่แขวนอยู่เนี่ยเจ้า ถึงตอนนี้ที่ว่าโควิด ก็บ่ฮู้จะเนี่ยหยังอยู่บ่ได้ลูกค้าก็บ่สั่งเนาะแม่ก็เลยมาคิดว่าเออเฮามีตัวนั่นที่ว่าลายหั้น ที่ผสมผสานก้อนเมฆอะเจ้าแล้วก็มาเอาฝ้ายคาม ย้อมฝ้ายคามแล้วก็มาผสมขาว แล้วก็มาตีพูให้มันเป็นยอมๆเป็นก้อนๆแล้วก็เอามาทอเป็นผ้าพันคอเนี่ยเจ้า ขั้นตอนการผลิตนี่ก็คือ เอาสีธรรมชาติมาเป็นหลัก แล้วก็ปลูกคาม แล้วก็มาย้อมคาม แล้วก็มาใส่สีต่างๆ เป็นเสื้อเป็นอะหยังแบบ มีทอผ้ายินพัฒนาขึ้นมานะ มีผ้าเม็ด ผ้าผืนเป็นผ้าถุง ผ้าขนหนู ผ้าพันคอ ผ้าเช็ดผม มีเสื้อเป็น เล็กๆน้อยๆอ่ะเจ้า ถ้าว่าท่านใดสนใจว่าเรื่องผ้าสีธรรมชาตินะเจ้า ติดต่อแม่ได้เลยเจ้า ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า สาม สี่ สาม เก้า ศูนย์ แล้วก็แม่จันคำแก้วมา หนึ่งเก้าแปด บ้านนาดาวหมู่หก เสริมซ้าย เสริมงามลำปางเจ้า